จริงไหมโรคหัวใจเนี่ยห้ามกินอาหารมันๆมันเยิ้มๆเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลย เป็นโรคหัวใจเนี่ยห้ามดูซีรีส์ตอนกลางคืน ห้ามนอนดึก เป็นโรคหัวใจ ห้ามเหวี่ยง ห้ามเครียดและห้ามโกรธ พอเราเป็นโรคหัวใจอะไรอะไรก็ห้ามทำเดี๋ยววันนี้มารู้กันนะฮะว่าสารพัดข้อห้ามของโรคหัวใจอันไหนชัวร์หรือมั่วนิ่ม มาดูข้อห้ามที่1นะครับ คนเป็นโรคหัวใจห้ามกินอาหารมัน โดยเฉพาะยิ่งพวกมันๆเยิ้มๆเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลย อันนี้เนี่ยเป็นความเชื่อที่จริงนะฮะ พอเราเป็นโรคหัวใจเนี่ยโรคที่พบบ่อยโรคหนึ่งคือเส้นเลือดหัวใจตีบ เส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยเกิดจากการที่เรามีไขมันในเลือดที่มากเกินไป แล้วก็ไปสะสมทำให้เกิดปัญหาตรงนี้เกิดขึ้น เวลาเรารับประทานอาหารมันๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยคากิ ขาหมู หนังไก่ ไก่ทอด อาหารต่างๆ เหล่านี้เนี่ยทำให้ไขมันในเลือดสูงขึ้น ไขมันในเลือดที่สูงเนี่ยไปเกาะกับเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดตีบและเกิดหัวใจขาดเลือดได้ครับ มาดูข้อห้ามที่2นะครับ โรคหัวใจห้ามดูซีรีส์ตอนกลางคืน ห้ามนอนดึก อันนี้จริงฮะ ถามว่าทำไมเวลาที่เราดูซีรีส์อะครับเราไม่ได้ห้ามหรอกครับ เพราะว่าซีรีส์เองไม่ได้เกี่ยวกับโรคหัวใจโดยตรง แต่การดูซีรีส์เนี่ยสังเกตว่าถ้าเราดูกลางคืนมันจะติด แล้วทำให้เรานอนน้อย ซึ่งการนอนดึก การนอนไม่พอส่งผลให้เส้นเลือดหัวใจของเราเสื่อมไวขึ้น เป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้เนี่ยการนอนดึกนะครับจะทำให้โรคร่วมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดัน ไขมัน เบาหวานเนี่ยมันจะอาการแย่ลง และส่งผลให้ตัวหัวใจยิ่งแย่ลงครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเป็นไปได้เนาะเราอยากดูซีรีส์ถูกไหมครับ ก็เลื่อนมาดูกลางวันดีกว่า มาดูข้อห้ามที่3นะครับโรคหัวใจเนี่ยห้ามเหวี่ยง ห้ามเครียด ห้ามโกรธ อันเนี้ยจริงนะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่าเวลาที่เราโกรธเราเครียดเนี่ยหัวใจเนี่ยต้องรับการทำงานที่หนักขึ้น ถ้าเราเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็ทำให้อาการหัวใจเนี่ยแย่ลง ดังนั้นเนี่ยถ้าก่อนที่เราจะโกรธใครนะครับ ก็พยายามนับ1ถึง100เนาะจะได้ไม่โกรธคนอื่น เพื่อหัวใจของเราเองครับ มาดูข้อห้ามสุดท้ายนะครับ คนเป็นโรคหัวใจเนี่ยห้ามดื่มกาแฟ อันนี้ไม่จริงนะฮะ แม้ว่าเราจะบอกว่ากาแฟเนี่ยมันมีสารที่ชื่อคาเฟอีน บางคนก็บอกว่ามีเรื่องของใจสั่น ใจเต้นเร็ว พวกนี้เนี่ยเป็นแค่อาการรบกวน ไม่ได้ทำให้อาการทางโรคหัวใจแย่ลง ดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่เป็นโรคหัวใจก็ไม่มีข้อห้ามในการดื่มกาแฟนะฮะ ใช้คำว่าดื่มแต่เพียงพอดีครับ เพื่อให้เราสามารถมีชีวิตอย่างมีความสุขครับ